สวัสดีเจ้า มาปะกับพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันจันทร์ตี้ 7 พฤศจิกายน 2565 เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศตี้ผ่านมาของตะวานี้ก่อนนะเจ้า โดยตะวานี้ภาคเหนือมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 30-34 องศาเซลเซียส โดยได้รับรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาค วัดได้ 34.2 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า สำหรับรายงานอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบในเจ๊านี้ วัดได้ 14.0 องศาเซลเซียส ตี้กลุ่มงานอากาศเกษตรเจียงฮาย อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮาย ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเจ๊านี้ วัดได้ 5.5 องศาเซลเซียส ตี้กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมตอง จังหวัดเจียงใหม่ ส่วนยอดดอยอินทนนท์วัดได้ 7.5 องศาเซลเซียส และสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง วัดได้ 7.6 องศาเซลเซียสเจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยต๋อนบนมีก๋ำลังปานก๋าง ลักษณะจาอี้จะยังคงเยียะหื้อภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในต๋อนเจ๊า ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้หนาวเย็นไว้ตวยนะเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ภาคเหนือต๋อนบน อากาศเย็นกับมีหมอกบางในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-13 องศาเซลเซียส สำหรับลมนะเจ้า เป๋นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ภาคเหนือต๋อนล่างเจ้า ก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้นะเจ้า ภาคเหนือก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในต๋อนเจ๊า ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้หนาวเย็นไว้ตวยนะเจ้า และสามารถติดต๋ามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือทางเว็บไซต์ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน